อรุณสวัสดิ์นะครับน้องๆทุกคนนะครับที่เพิ่งตื่นมาดูนะครับน้าโออัดคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับเป็นคลิปที่ อัดหลังจากที่มีการ live สดไป live สดว่าเราจะแจก จอลลี่แบร์ยักษ์เห็นกันไหมเห็นในคลิปแล้วใช่ไหมจอลลี่แบร์ยักษ์อันละสามสิบเก้าบาทอะที่น้าโอกับพี่วิกไปตามหามา จากเซเว่นสิบเซเว่นไปตามหามาสิบเซเว่นได้มาสามอันแล้วก็มีเพื่อนเราให้มาอีกสามอันนะครับไปขอเขามาอีกสามอันนะที่เรามารีวิวให้ดูทั้งหมดในคลิปนี้หกอันเนาะทั้งหมด เราก็กินไปอันหนึ่งในคลิปอีกสองอันแล้วก็เก็บไว้นะครับ เหลืออีกสามอัน เราก็มาแจกครับเพราะเราคิดว่าเรามีเยอะเกินไปเราก็มาแบ่งปันอยากจะแจกให้น้องๆได้ได้ร่วมสนุกได้แบบ เรามีของเจ๋งๆอ่ะเราก็อยากจะให้ให้ คนที่ชอบเราคนที่ติดตามเราอ่ะเขาได้มีความสุขไปเหมือนกับเราอ่ะก็เลย live บอกว่าจะ live แล้วก็จะแจก แจกมันมีแค่สามชิ้นไงคนเข้ามาประมาณสามสี่ร้อย มันก็ต้องมีคน ได้ แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามชิ้นสามคนคนสามร้อยกว่าก็มีคนได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะอีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องไม่ได้นะครับ น้าโอจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของของชีวิตปกตินะแล้วมันก็เป็นแค่เกมด้วยแหละมันเป็นแค่จอลลี่แบร์แต่ว่า มีเหมือนมีหลายๆคนที่แบบ ไม่สนุกอ่ะไม่ชอบใจไม่รู้สึกว่า รู้สึกว่าการที่ตัวเองไม่ได้ของรางวัลเป็นการที่ไม่ยุติธรรมและการที่เราแจกของไม่มากพอเป็นการที่ ทำไม่ถูกการที่ เล่นเกมที่ไม่ถูกใจเขาไม่ทำให้เขาได้ประโยชน์ไม่ทำให้เขาได้ของรางวัลเป็นเป็นเรื่องที่ ไม่สมอารมณ์อ่ะ ไม่ชอบไม่พอใจนะไม่ติดตามแล้วนะ เซ็งว่ะอะไรอย่างเงี้ยบางทีความเซ็งเราอ่ะเราเราเซ็งได้นะน้าโอ น้าโอคงไม่ไปห้ามให้ใครไม่เซ็งหรอก โนก็พูดได้แหละไม่แจกรางวัลแค่นี้คนไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะอะไรเงี้ยความเสียใจไม่เสียใจ น้าโอห้ามใครไม่ได้หรอกนะแต่ว่า อยากให้รู้เจตนารมณ์ว่าหนึ่งคือเรามาแจกเราอยากให้มีความสุขร่วมกัน เราอยากให้มีคนได้บ้างมีหนึ่งในแฟนคลับเราได้บ้าง เรามีแค่นี้เราก็แจกตามกำลังที่เรามีแค่นี้ สอง ไออารมณ์เซ็งของเราอะ เราเซ็งอะแต่เราไม่เห็นต้องไป ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เลยอะ เราไม่เห็นต้องเว้นแย่ๆเพื่อให้คนอื่นรู้สึกแย่กับเราไปด้วยเลยอะ ถึงเราได้รางวัลไม่ได้รางวัลเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ไม่เหรอเราก็เป็น ไม่รู้อะเราคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ ถึงจะเป็นคนละรุ่นเป็นอะไรเราคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันไงเราเจอหน้ากันทุกวันเลยอะ แล้วเราก็ดูกันมาเราก็ติดตามกันมา live สดเราก็คุยกันอะไรเงี้ย ติดเป็นหลายคนที่แบบเฮ้ย ไม่ชอบใจไม่ได้รางวัลไม่ถูก ไม่ถูกพูดถึงไม่ถูกพูดชื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เสียใจซึ่ง จะบอกว่าเป็นเป็นเป็นปกตินะครับมันเป็นปกติเราไม่ได้อยากจะเลือกใครไม่เลือกใครนะครับเราอยากให้ทุกคนแหละ แต่มันก็มีวิธีการจัดการของมันคือจำนวนคนเท่านี้หลายร้อยคนเนี่ยเราก็เลือกจะอ่านได้เท่านี้เลือกจะให้รางวัลได้เท่านี้ มันเป็นความเข้าใจของโลกมากกว่า ไม่บังคับให้เขาเข้าใจในทันทีนะไม่บังคับว่าน้องตอนนี้แปดขวบน้องจะต้องเข้าใจโลกอย่างที่น้าโอเข้าใจ แต่จะบอกว่าวันที่มันมีวันดีๆวันร้ายๆอ่ะวันร้ายๆเราไม่จำเป็นต้อง ต้องไปส่งความทุกข์ให้ใครต่อ อืมเรากลับบ้านเรามาเจอเราเจอวันร้ายๆมาเรากลับบ้านเราไม่ต้องส่งความทุกข์ ให้พ่อให้แม่ต่อเรา เจอวันร้ายๆมาเราไม่ต้องไปส่งความร้ายความไม่ดีไม่งามให้เพื่อนต่อ เราปรึกษาเขาได้นะเรา ขอคำขอความเห็นขอความเห็นใจจากเขาได้นะแต่เราไม่ต้องส่งอารมณ์ร้ายๆต่อจากให้ใครนะ วันไม่ดีมันเกิดขึ้นกับเราได้นะ มันควรจะจบที่เราอืมส่งเรื่องร้ายๆต่อคนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกการที่ต่อรองถ้าไม่ทำอย่างนี้ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นมันก็ ไม่ได้อะเราอยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขนะแต่เราตามใจทุกคนไม่ได้หรอก ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำไงแต่เราทำไม่ได้ ถึงเราจะมีคนติดตามสักสามร้อยเราก็ทำไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้เรามีมากกว่านั้นอีกใช่ปะ แค่แค่จำนวนหนึ่งเราก็ทำไม่ได้แล้วอ่ะ แค่เราทำให้เพื่อนในห้องห้าสิบคนเข้าใจเราเราก็ทำไม่ได้ ทำให้เพื่อนทั้งโรงเรียนเข้าใจเราเรายิ่งทำไม่ได้อยู่ใหญ่เลยอ่ะ อันนี้กับน้องโอที่ทำงานอยู่หน้ากล้องแล้ว มีคนติดตามเราจำนวนมากอ่ะมากกว่านักเรียนหนึ่งโรงเรียนอีกอ่ะมันจะถูกใจใครไปทั้งหมดมันคงไม่ได้ แต่เราพยายามนำเสนอสิ่งดีๆเราพยายามจะหากิจกรรมมาให้สนุกร่วมกัน เราพยายามจะสื่อสารยังไงก็ได้ให้ให้น้องๆมีความสุขที่สุดอ่ะให้น้องๆที่อยู่ หน้าบ้านอยู่ในบ้าน มีโทรศัพท์ ได้สนุกที่สุดได้รู้สึกดีที่สุด กับเย็นวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย ที่เราทำคลิปเช้าเย็นเพราะว่า น้องกลับบ้านมาน้องจะได้มี อย่างน้อยหนึ่งความบันเทิงรออยู่ รอน้องอยู่รอเป็นเพื่อนกันอยู่ตอนเย็นเราไม่รู้หรอกว่าน้องเรียนมาเหนื่อยแค่ไหนยากแค่ไหนวันนี้อาจจะเป็นวันที่สอบยากเพื่อนไม่น่ารักครูดุแต่กลับมารู้ว่ามีเราสองคนเดี๋ยวเรารอให้ความสุขอยู่ ตื่นเช้าถ้ายังไม่ไปเรียนก็เราก็มาทักทายฮัลโหลกันเราอยากให้ คุณเริ่มวันได้อย่างสดใสเราอยากให้คุณกลับมาแล้วก็รู้ว่ามีเพื่อนรอคุณอยู่อะเราอยากให้เป็นอย่างนี้อะเราอยากเป็นเพื่อนกันอะ แล้ว ก็มีนะอย่างเช่นแบบเขา เมนไม่ดีพูดไม่ดีมาใช่ไหมแล้วบางคนก็บอกเฮ้ย ต้องตอบโต้ไหมต้องจัดการอะไรไหมหรือว่าทำไมหนูเม้นไม่ดีแล้วไม่อ่านของหนู ใช่เพราะเราอยู่ในสังคมส่วนรวมไง เรามีสามร้อยคนมีคนไม่น่ารักสิบคนยี่สิบคน เราจะไปเสียเวลาโฟกัสกับคนไม่ดีไม่ได้เพราะมีอีกตั้งสองร้อยกว่าที่เขาแบบ เขายังรอความบันเทิงจากเราอยู่เขายังรอความสุขจากเราอยู่ เราต้องสนใจคนกลุ่มใหญ่คนที่น่ารักคนที่ยังน่ารักอยู่ เราสนใจคนกลุ่มน้อยที่ไม่น่ารักไม่ได้ เราไม่ได้บอกว่าไม่น่ารักมันจะ ร้ายแรงนะ น้องหลับ ตื่นมาคืนนี้ให้มันจบไปก็ได้พรุ่งนี้เรามารักกันใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร วันนี้มันอาจจะเป็นวันที่น้องเจอเรื่องร้ายๆมาน้องไม่ชอบใจมา ไม่เป็นไรน้องบ่นเสร็จ ให้น้องรู้ว่ามันไม่น่ารักไม่ถูก แล้วพรุ่งนี้เริ่มกันใหม่พรุ่งนี้เรามาน่ารักกันใหม่ก็ได้ อืม
ตอนแรกว่าจะไม่พูดอะไรนะคะ อยากให้น้าโอเป็นคนพูดมากกว่าเนาะ เพราะว่าน้าโอน่าจะสื่อสารอะไรได้ดีกว่าพี่วิกเนาะ อย่างที่น้องๆทราบอะนะคะ อย่างที่น้องๆทราบนะคะว่า อ่า เจลลี่แบร์เนาะ เราหากันสิบเซเว่นนะคะ สิบเซเว่นจริงๆ มีรหัสหมดเลย แล้วก็ได้มาแค่สามอัน พี่วิกก็อยากจะส่งต่อสามอันที่พี่วิกกับน้าโอหามา ส่งต่อความสุขเนาะ แค่อยากส่งต่อความสุขให้น้องๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีน้องหลายๆคนที่แบบว่า เอ้ย พี่อยากให้พี่ live ทุกวันเลย พี่วิกว่าการ live เป็นการอะไรที่ดีมากๆ มากๆ ขอบคุณ YouTube มากๆ ที่ทำให้เราสองคนกับหลายๆคนได้มาเจอกัน อยากให้น้องๆเห็นหน้า เรียลไทม์ คุยกัน พูดคุยกัน สนุกสนาน เล่นเกมร่วมกัน แลกเปลี่ยนอะไรกันณเวลานั้นเนาะ แล้วก็ที่ผ่านมา live สดก็น่ารักเสมอมา น่ารักจริงๆ พี่วิกปลื้ม ปลื้มใจทุกครั้งที่มีการ live สดแล้วมีน้องๆเข้ามาเยอะๆ มาคุยกันอะไรเงี้ย มัน มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะ มันมีความสุขมากด้วยนะที่แบบเราได้มาเซฮัลโหลกันแล้วน้องๆแบบเฮ้ยพี่หนูนะ ไปกินข้าวมาเมื่อกี้รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูไปต้มมาม่าก่อนเดี๋ยวหนูกลับมาเอ้ยพี่หนูเพิ่งเข้ามาหนูเพิ่งทำการบ้านเสร็จเลย มันเป็นการแชร์ที่แบบว่า เราทำนู่นทำนี่อยู่นะ เรา เราแชร์กันนะอะไรเงี้ย แล้วมันเลย อาจจะเป็นเพราะพี่วิกผิดเองก็ได้นะ ที่คาดหวังว่า ในเมื่อก่อนหน้านี้มันเคยดีๆเสมอมา มันก็จะดีๆและน่ารักอย่างนี้เสมอไปอะไรเงี้ย แล้วพอครั้งเนี้ย มัน มันมีเหตุการณ์ที่ไม่น่ารักเกิดขึ้นอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เสียใจจังเลย น้องๆที่น่ารักไปไหนแล้วอะไรเงี้ย คือพี่วิกงงมากเลยนะ ถ้าน้องๆได้ดูตอนที่ live สดอยู่เนาะ คนที่อยู่ตอนนั้น สามสี่ร้อยคนจะเห็นว่า ตอนที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุน ตอนที่เกิดเหตุการณ์ว่าโกรธพี่วิกกันเนี่ย พี่วิกไม่รู้ตัวเลยนะว่าพี่วิกทำผิดอะไรอะ เด็กหลักสิบคน ใช่ไหมคะน้าโอ ที่อยู่ขึ้นมาพิมพ์ไล่ๆขึ้นมาหมดเลยว่าโกรธ แล้วหลายคนด้วยที่เป็นแฟนคลับที่ ที่พี่วิกรักค่ะ เป็นแฟนคลับที่พี่วิกบอก เออน้องคนเนี้ยน่ารักมากอะไรเงี้ย พี่วิกคิดว่าน้องจะเข้าใจพี่วิกซะอีกอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าอยู่ๆน้องมาโกรธเพราะอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เลย แล้วพอพี่วิกไล่อ่านมากลายเป็นว่ามีคนตอบว่าโกรธเพราะพี่แจกจอลลี่แบร์แค่นี้หรออะไรเงี้ย คือพี่อยากจะบอกว่าน้องคะ สามอันที่พี่แจกอ่ะพี่วิ่งหาสองวัน พี่วิ่งหาสิบเซเว่นนะ แล้วพี่เอามาแจกน้องนะ พี่ไม่ได้เดินไปซื้อหน้าบ้านมาได้แล้วพี่เอามาให้อ่ะ พี่มีความตั้งใจที่แบบ พี่อยากให้อ่ะ พี่อยากให้น้อง พี่อยากส่งความสุขนี้ต่อเฮ้ยมันเป็น item ที่เจ๋งมากอ่ะพี่หาสิบเซเว่นอ่ะพี่ได้มาแค่นี้แล้วพี่อยากให้น้องแต่กลายเป็นว่าของที่พี่มีมันน้อยเกินไปแล้วมันกลายเป็นความผิดของพี่อ่ะ มีบางคนถึงขั้นแบบ ขู่อะไรเงี้ยแบบหนูจะเลิกติดตามนะ ทำคลิปขอโทษหนูด้วยนั่นนู่นนี่คือ ถ้ามันเป็นความผิดพี่พี่ขอโทษนะคะ แต่พี่อยากจะบอกว่า พี่ทำทุกอย่างด้วยความปรารถนาดีพี่ทำทุกอย่างด้วยความจริงใจ พี่รักพี่เลยเอามาแบ่งให้ขอบคุณน้องๆที่น่ารักนะคะ มีหลายๆคนมากๆเลยที่แบบเข้ามาให้กำลังใจเนาะเข้ามาบอกเข้ามาคุยเข้ามาบอกว่ายังรักพี่วิกนะหนูรักนะโอนะหนูเป็นกำลังใจให้พี่นะหนูไม่ได้โกรธพี่นะหนูไม่ได้งอนพี่นะ พี่วิกขอบคุณนะขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะเราต้องสู้ต่อไปเนาะ วันนี้ก็เหมือนว่าเป็นหนึ่งบทเรียนหนึ่งบทเรียนที่พี่วิกกับน้าโอ เป็นหนึ่งประสบการณ์แล้วกันที่เราเจอพี่วิกก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนาะยอมรับว่าเฟล มากๆ
แต่แต่มุมหนึ่งเป็นมุมที่น่ารักนะ เราเห็นคนไม่น่ารัก สิบคนเราก็จะเห็นคนรักร้อยคนขึ้นมาทันทีเลย เขาจะแบบเฮ้ยไม่หนูไม่ได้คิดอย่างนั้น หนูยังโอเค หนูยังโอเคกับพวกพี่มากเลย เราก็จะไม่ปล่อยให้สิบคนมาทำลายบรรยากาศของคนร้อยคนอ่ะ ขอบคุณทั้งร้อยคนด้วยที่น่ารักกับเราเสมอมานะครับ เราหวังว่าจะน่ารักกันไปอย่างนี้เราก็จะเราก็จะมาคอยส่งความสุขกันไปอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ
อยากให้ทำอะไรพี่วิกทำให้ได้พี่วิกพูดตลอดเลยนะว่าพี่วิกจะทำให้ อยากให้ทำคลิปอะไรอยากให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย ของอะไรที่หามารีวิวให้ได้ก็หามาให้นะคะ รักทุกคนนะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ ทั้งที่ดู live แล้วก็ไม่ได้ไม่เคยดู live ก็ไม่เป็นไร เพราะบางคนอาจจะมางงว่าเรา เราเป็นอะไร มีมีเกิดเหตุอะไรขึ้น ซึ่งน้าโอลบคลิปไปแล้วน้าโอไม่อยากเก็บไว้เนาะ เรื่องแบบที่แบบไม่สดชื่นไม่อยากเก็บไว้ก็เลยลบไปแล้ว ก็มีแค่นี้แหละครับ มีคนไม่น่ารักมาบ้าง แล้วมันทำให้ มันทำให้กระทบจิตใจเรา เราก็เลยอยากอธิบายในมุมของเราบ้างว่าเราคิดยังไง รู้สึกยังไงนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งทุกๆคนที่ติดตามกันมานะครับ ตลอดเลยนะครับ แล้วเราก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทุกเช้าเย็น ถ้ายังอยากดูเราอยู่นะ เราก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณทุกคนที่รักด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ อยู่กันต่อไปเนาะ อยู่กันไปเรื่อยๆเนาะ
ขอบคุณที่รักกันนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ